ครับผมและในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงรายละเอียดต่างๆของบอร์ด Arduino แต่ละรุ่นกันครับ ครับผมและสำหรับบอร์ด Arduino รุ่นแรกนะครับก็คือบอร์ด Arduino UNO ครับซึ่งใช้ชิป ATmega 328 เป็นบอร์ดที่นิยมใช้กันเพื่อสำหรับศึกษา Arduino ในพื้นฐานครับ นั่นก็เพราะว่ามีจำนวนของ pin ที่เพียงพอต่อการใช้งานในเบื้องต้น สามารถต่อเข้ากับเซ็นเซอร์ หรือต่อออก LED รวมถึงอื่นๆด้วยครับ ซึ่งนั่นทำให้เป็นบอร์ดรุ่นแรกที่นิยมใช้เพื่อเรียนรู้พื้นฐานของ Arduino ได้อย่างมากมายนั่นเองครับผม ในส่วนแรกนะครับ เราก็จะมาทำความรู้จักกับหน้าที่ต่างๆของ pin บนบอร์ด Arduino กันครับ เริ่มแรกนะครับก็คือ Digital Pin ครับ Digital Pin นะครับเป็น pin สำหรับการรับค่า Digital Input ที่เป็นแรงดัน 0 หรือ 5 โวลต์ รวมถึงใช้เพื่อการส่งสัญญาณ Output อาจจะเป็นการสั่งการ LED หรืออื่นๆครับ ซึ่ง Arduino UNO นะครับจะมีจำนวนของ Digital Pin อยู่ทั้งหมด 14 pin ครับ และมี 6 pin ที่เป็นสัญลักษณ์ตัวหนอน ซึ่งเป็น pin สำหรับสัญญาณ Pulse Width Mod ครับ และจะมีการอธิบายรายละเอียดของ Pulse Width Mod ในคลิปต่อๆไปครับ ครับผมในส่วนต่อมานะครับก็คือส่วนของ Analog Pin ครับสำหรับ Analog Pin นะครับก็เป็น pin สำหรับการรับ Input ที่เป็น Analog โดยบอร์ด Arduino UNO เนี่ยจะมี Analog Pin อยู่ทั้งหมด 6 pin ครับ และในรายละเอียดของ Analog Input ก็จะมีคลิปแยกในคลิปถัดๆไปครับ ครับผมและต่อมานะครับก็คือส่วนของ Power ครับ ในส่วนนี้เนี่ยจะประกอบไปด้วย pin อยู่หลากหลาย pin ด้วยกัน เริ่มแรกเรามารู้จักกับ pin ที่ใช้เป็นแหล่งจ่ายก่อนครับ นั่นคือ pin 5 โวลต์และ 3.3 โวลต์ครับ โดย pin 5 โวลต์และ 3.3 โวลต์เนี่ยมีหน้าที่ในการเป็นแหล่งจ่ายไปที่เซ็นเซอร์ที่เราใช้กับ Arduino หรือวงจรที่เราต่อไฟ 5 โวลต์ไปใช้ หรือว่า 3.3 โวลต์ไปใช้ครับ และก็จะมี pin ที่เป็น pin ground ซึ่งมีหน้าที่เป็น ground ของวงจรที่เราต่อ และเป็น ground สำหรับ pin 5 โวลต์และ 3.3 โวลต์ครับ ครับผมและต่อมานะครับเราก็จะมารู้จักกับ pin สำหรับใช้ในการรับแรงดันจากแหล่งจ่ายภายนอกครับ นั่นคือ pin Vin โดย pin Vin เนี่ยจะมีหน้าที่ในการรับแรงดันจากแหล่งจ่ายภายนอก ไม่ว่าจะมาจากแบตเตอรี่หรือว่าแหล่งจ่ายกระแสตรงอื่นๆครับ โดยทั่วไปนะครับก็ต้องใช้แรงดันที่จ่ายประมาณ 6-12 โวลต์ครับ เนื่องจากว่าบอร์ด Arduino นะครับจะมีส่วนที่ใช้ในการแปลงแรงดันและลดลงให้เหลือ 5 โวลต์ หรือเราเรียกสิ่งนี้ว่า regulator ครับ เพราะว่า Arduino UNO และ Arduino รุ่นอื่นจะทำงานที่แรงดันประมาณ 5 โวลต์ครับ นอกจาก pin Vin นะครับก็ยังมีอีกจุดหนึ่งที่เราสามารถใช้ในการรับแรงดันได้ นั่นก็คือ DC Jack 2.2 มิลลิเมตรครับ ครับผมและ pin ต่อมานะครับก็คือ pin IO Reference เป็น pin ที่ใช้ในการอ้างอิงแรงดันที่ Arduino ใช้งานสำหรับ Arduino ส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็น 5 โวลต์ และใน pin นี้นะครับไม่ควรที่นำมาใช้เป็นแหล่งจ่ายครับ ต่อมาคือ pin Reset ครับ pin นี้เนี่ยมีหน้าที่ในการใช้งานเพื่อให้ Arduino เริ่มทำงานใหม่อีกครั้ง และจะมีอีกส่วนซึ่งเป็นปุ่มสวิตช์สำหรับ Reset ครับ ซึ่งทำหน้าที่เช่นเดียวกันเลยครับผม และอีก pin หนึ่งนะครับก็คือ pin Analog Reference ครับ ซึ่งเป็น pin ที่ใช้ในการอ้างอิงแรงดันสำหรับ Analog Input ครับครับผมและในส่วนต่อไปนะครับก็คือส่วนของการรับส่งข้อมูลครับ จะมี pin อยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 pin ก็คือ pin TX และ pin RX ครับ ซึ่งจะอยู่ตำแหน่งเดียวกันกับ pin ดิจิตอล0และดิจิตอล1ครับผม โดยสำหรับการส่งข้อมูลนะครับ ก็จะเป็นการส่งข้อมูลที่ติดต่อสื่อสารกันระหว่าง Arduino หรือว่าจะเป็นการส่งข้อมูลไปที่ซอฟต์แวร์ Arduino IDE ซึ่งเชื่อมต่อด้วย USB ครับ ดังนั้นนะครับ pin ดิจิตอล0และ1เนี่ยไม่ควรจะนำไปเป็น output ของสัญญาณ ถ้าหากจะต้องมีการสื่อสารกันของบอร์ด Arduino หรือว่าติดต่อสื่อสารกันผ่าน Arduino IDE ครับ สุดท้ายนะครับคือส่วนของ USB port ซึ่งใช้ในการต่อเข้ากับคอมหรือว่าโน้ตบุ๊กเพื่อใช้อัปโหลดโค้ดหรือส่งข้อมูลบน Arduino IDE ครับผม ครับผมและบอร์ดต่อมานะครับก็คือบอร์ด Arduino Nano ครับ บอร์ด Arduino Nano เนี่ยเป็นบอร์ดที่ได้ย่อส่วนบอร์ด Arduino Uno ลงมา เพื่อให้สามารถต่อลงบน breadboard เพื่อต่อเซ็นเซอร์ หรือเชื่อมต่อกับวงจรต่างๆ ได้ง่ายขึ้น ซึ่งขนาดของบอร์ด Arduino Nano นะครับก็เล็กลงจากเดิมมาก เหลือแค่เพียงประมาณนิ้วโป้ง หรือขนาดประมาณ 4.5 คูณ 2 เซนติเมตร นอกเหนือจากนี้ก็สามารถทำงานได้ไม่ต่างจากบอร์ด Arduino Uno เลยครับ เนื่องจากใช้ชิปตัวเดียวกันนั่นก็คือ ATmega 328 สำหรับ pin ดิจิตอลนะครับ ก็จะอยู่บริเวณด้านบน ทางด้านซ้ายจะเป็นดิจิตอล pin D2 ถึง D12 ครับ และทางด้านขวาจะมี pin D0 และ D1 ครับผม ซึ่งใช้เป็น pin TXRX เช่นเดียวกันกับบอร์ด Arduino Uno ครับ ทางด้านล่างซ้ายนะครับจะมี pin D13 อยู่ครับ ดังนั้นนะครับบอร์ด Arduino Nano เนี่ยก็จะมี pin ดิจิตอลอยู่ที่ 14 pin ครับ รวมถึงมี pin ที่เป็นสัญญาณ Pulse Width Mod 6 pin ครับผม ต่อมาคือ pin Analog ครับผม จะอยู่ที่ตำแหน่งกลางของด้านล่าง มีจำนวนทั้งหมด 8 pin ครับ และต่อมานะครับก็คือ pin สำหรับการจ่ายแรงดัน pin 3.3 โวลต์จะอยู่ทางด้านซ้ายล่าง และ pin 5 โวลต์จะอยู่ที่ตำแหน่งขวาล่างครับผม และตำแหน่งของ pin ground จะอยู่ที่ตำแหน่งดังรูปครับ ต่อมาคือส่วนที่ใช้สำหรับการรับแหล่งจ่ายแรงดันจากภายนอกนะครับ ก็คือ pin Vin จะอยู่ทางด้านล่างขวาครับครับผม และ pin สำหรับการรับส่งข้อมูลนะครับ pin TXRX จะอยู่ที่ตำแหน่งเดียวกันกับ pin ดิจิตอล0และดิจิตอล1ครับผม และในส่วนของการอัปโหลดโค้ดและรับส่งข้อมูลกับ Arduino IDE จะใช้ Mini USB Port ครับ และบอร์ดรุ่นสุดท้ายนะครับก็คือบอร์ด Arduino Mega ครับ เป็นบอร์ดที่ใช้ชิป ATmega 2560 สำหรับบอร์ดรุ่นนี้นะครับจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่ามีจำนวนของ pin ดิจิตอลและ pin อนาล็อกรวมถึง pin รับส่งข้อมูลจำนวนมาก Arduino Mega นะครับจึงเหมาะกับโปรเจกต์ที่มีการใช้เซ็นเซอร์ หรือต้องมีการรับส่งข้อมูลหลายส่วนได้ครับ มาดูส่วนแรกกันเลยนะครับ นั่นคือส่วนของ pin ดิจิตอลบอร์ด Arduino Mega นะครับจะมี pin ดิจิตอลอยู่ทั้งหมด 54 pin ครับ และมี 15 pin สำหรับสัญญาณ Pulse Width Mod ครับผม ต่อมานะครับคือ pin อนาล็อกครับผมจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 16 pin ครับ ในส่วนของ pin ที่ใช้เป็นแหล่งจ่ายนะครับ ก็จะมี pin 3.3 โวลต์และ pin 5 โวลต์ครับ โดย pin 5 โวลต์เนี่ยจะมีอยู่ 2 ตำแหน่งครับผม รวมถึง pin ground ก็จะมีอยู่ 2 ตำแหน่งดังนี้ครับผม และต่อมานะครับก็คือ pin สำหรับรับแหล่งจ่ายแรงดันจากภายนอกหรือ pin Vin ครับ และเช่นเดียวกันกับบอร์ด Arduino Uno นะครับก็จะมี DC Jack 2.2 มิลลิเมตรด้วยครับ และในส่วนสุดท้ายนะครับก็คือส่วนของการรับส่งข้อมูล บอร์ด Arduino Mega นะครับจะมี pin TXRX หลายชุดครับ โดยสามารถใช้เพื่อรับส่งข้อมูลกับบอร์ด Arduino หลาย ๆ ตัวในโปรเจกต์หรือชิ้นงานของเราได้ และยังมี USB port ที่ใช้เพื่อรับส่งข้อมูล และอัปโหลดโค้ดจากซอฟต์แวร์ Arduino IDE ลงมาที่บอร์ด Arduino Mega ของเราครับ ครับผมและในเรื่องต่อไปนะครับ เราก็จะมาพูดถึงวงจรภายในของบอร์ด Arduino ข้อแตกต่างของบอร์ด Arduino ทั้ง 3 รุ่น และข้อมูลที่สำคัญในการใช้งานบอร์ด Arduino ครับ ติดตามในคลิปต่อไปได้เลยครับ